สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้นก็เข้าไปตรงคำว่า playlist นะครับผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือแปดมิลแปรงเบอร์สอง วาล์วเยอรมันนะครับการ test ลูกนะครับ slug โดนเป็นยังไงแล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับเป็นตัวสุดท้าย ครับ อี พี ที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่อง การ เพิ่มความเร็วนะครับการเพิ่มความเร็วมันเพิ่มยังไงนะครับใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูก่อนนะครับท่านจะต้องดูทุก อี พี นะครับ หลายท่านทักเข้ามาถามนะครับโดยที่ท่านยังไม่ดูทุก อี พี นะครับผมจะให้ท่านกลับไปดูทุก อี พี ก่อน เพราะว่าหนึ่งแหละ คำถามของท่านมัน ผมไม่เข้าใจคำถามของท่านนะครับคือท่านพูดท่านถามมานี่ ผมไม่เข้าใจเพราะว่าท่านยังไม่ได้ดู ว่าพวกเราคุยกันนี่ ตัวไหนคือตัวไหนนะครับ มันอะไรมันคือชิ้นส่วนไหนคือชิ้นส่วนไหนอย่างเงี้ยท่านถามมาผมไม่มันคืออะไรวะผมยังงงเลยนะครับผมอยากให้ท่านทำความเข้าใจกับชิ้นส่วนของมันก่อน ทำความเข้าใจกับระบบของมันไม่เข้าใจจุดไหนค่อยทักมาถามนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้เราจะมาหาความแม่นนะครับมันมันทำยังไงมันหายังไงนะครับ จะเอาแบบละเอียดเลยนะครับ อี พี นี้ อันดับแรกนะครับ แรงดันนะครับก็คือเล็กนะครับน้ำหนักคือลูกนะครับปริมาตรก็คือการบล็อกแกนบาวนะครับ ผมผมสอนไปแล้วใน อี พี ที่แล้วนะครับคร่าวๆแล้ว อี พี นี้นะครับมาพูดกัน แรงดันพันห้านะครับ พันหก พันเจ็ด พันแปด นะครับพันเก้า สองพัน สองหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับสองสองศูนย์ศูนย์นะครับ ใช้กันอยู่ประมาณนี้นะครับถึงสองพันสองนะครับ สองพันสองน่าจะเต็มที่แล้วนะครับอยากได้สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้าก็ค่อยว่ากันนะครับ ระดับลูกนะครับสิบหกเกรนนะครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับลูกสลัด ลูกเบอร์สามค่อยว่ากันนะครับอันนี้ผมเอาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับบล็อกแกนเบานะครับหนึ่งมิลนะครับ หนึ่งจุดห้า มิล สองมิล สองจุดห้านะครับบล็อกสามมิลอยู่ประมาณนี้นะครับที่บล็อกที่บล็อกกันอยู่นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือห้องลมท่านต้องใหญ่นะครับการที่ท่านจะดันขึ้นไป โซนนี้ห้องลมท่านต้องใหญ่นะครับ เบอร์สามนะครับลูกสลักนะครับถ้าเป็นโซนนี้อ่าก็ห้องลมธรรมดาก็ได้นะครับห้องลมเล็กก็ได้นะครับ คำถามแรกเลย นะครับท่านจะเอาไปทำอะไรนะครับคำถามนี้ผมเคยถามท่านไปแล้ว ต้องตอบให้ได้ก่อนนะครับคิดอยู่ในใจก่อนจะทำอะไรครับ จะยิงสายล่าเหรอ ล่าอะไรล่ากระรอกล่านกนั่งซุ่มไหม หรือว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับมันทุกอย่างมันต้องตอบให้ได้ก่อนนะครับถ้านั่งซุ่มอย่างเงี้ยใต้ต้นไม้อย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องเอาสูงนะครับเอาโซนนี้ก็ได้นะครับ เล็กเท่านี้ลูกเท่านี้บล็อกเท่านี้พอ เห็นไหมครับมันจะมีบอกทุกอย่างนะครับว่า เราจะเอาไปใช้อะไรก่อน ถ้าเป็นนั่งซุ่มก็ประมาณนี้อ่าถ้าเป็น เดินไปเรื่อยๆอ่าอาจจะไปเจอไกลๆหน่อยท่านจำเป็นต้องใช้ความ อ่าระยะที่ไกลหน่อยต้องใช้ความเร็วความแรงที่สูงสูงหน่อยก็ต้องประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น สายเบอร์สามหมูป่าไปเลยอ่าลูกสลัดไปเลยต้องปรับโซนนี้นะครับทีนี้ ต้องนะครับมันจะบอกได้เลยครับว่า ท่านจะเอาไปทำอะไร ถ้าท่านคิดในใจได้แล้วอ่ะก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับวิธีการหาความแม่นของมัน ให้ท่านเริ่มจาก ต่ำก่อนนะครับ ถ้าใครมีเล็กปรับใน อ่ามันเรียงแหวนยาก ก็เอาตรงกลางไว้ก่อนตรงกลางคือพันแปดใช่ไหมครับ ตรงกลางคือพันแปด ถ้าใครมีเล็กปรับในนะครับส่วนใครมีเล็กปรับนอกก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ เริ่มไปเลยนะครับอันดับแรกเลยเริ่มจากเลขต่ำก่อนนะครับ ตั้งเลขอยู่ที่พันห้า ใช้ลูกสิบหกเกรน บล็อกแกนบาวหนึ่งมิล นะครับ สามตัวนี้เพิ่มขยับตัวไหนก็ช่างทำให้ลูกวิ่งเร็วนะครับเร็วขึ้นลดลดลงได้ เลขพันห้าลูกสิบหกบล็อกแกนหนึ่งมิลก่อน ต่อไปนะครับ ครับ นี่ นะครับ ต่อไปนะครับเลขพันห้านะครับ เหมือนเดิม นะฮะ ลูกสิบหกเหมือนเดิม นะครับแต่ ท่านมาบล็อก หนึ่งจุดห้า เห็นไหมครับ เอาแบบนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง step ต่อไปนะครับท่านก็ลอง เปลี่ยนจากเล็กก็ได้นะครับ เล็กพันหกนะครับ ลูกสิบหกเกรน บล็อกแกนหนึ่งมิลเห็นไหมครับมันจะมาอย่างนี้นะครับทีนี้ ต้องลองแบบนี้นะครับปรับพันห้า จากหนึ่งมานี่พันหก ลงมาสิบหกเกรนบล็อกแกนหนึ่งมิล พันหก นะครับเลขพันหกเหมือนเดิม ใช้ลูกสิบหกเกรน แล้วเปลี่ยนมาเป็นบล็อก หนึ่งจุดห้านะครับเห็นไหมครับบล็อก หนึ่งจุดห้า กับพันหกมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ลูกสิบหกเกรนนะครับ นะครับ ปรับอย่างนี้นะครับให้ท่านจูนแบบนี้นะครับนี่เป็นการจูนแบบละเอียดที่สุดนะครับไม่เคยมีใครสอนนะครับอย่างนี้ พันหกต่อไปพันเจ็ดครับ เหมือนเดิมนะครับ ตั้งเลขพันเจ็ดใช้ลูกสิบหกเกรน บล็อกแกนหนึ่งมิลตั้งเลขพันเจ็ด ใช้ลูกสิบหกเกรนบล็อกแกนหนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย เหมือนกันอีกนะครับสิบแปดนะครับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับยี่สิบสอง สองพันสองนะครับเอาเลขสูงไว้ก่อนแล้วใช้ลูกสิบหกบล็อกแกนนะครับไม่เรื่อยบล็อกแกนก็เหมือนกันนะครับ ไล่บล็อกมาอย่างนี้ ไล่บล็อกมาอย่างนี้ ไล่บล็อกอย่างนี้ ลูกก็เหมือนกันนะครับ เลขพันห้าทีนี้ ถ้าพอจบเซตนี้แล้วนะครับ มันยังหาความแม่นหรือว่าหาความแรงที่มันไม่สะใจท่าน ท่านก็ต้องเปลี่ยนมา เริ่มใหม่ครับ เลขพันห้า ลูกสิบเจ็ดนะครับทีนี้มาแล้วมาสิบเจ็ดแล้วครับ มาสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเสร็จเพิ่มแค่ลูกอย่างเดียวเลย บล็อกกัน บล็อกแกนต่ำเหมือนเดิมก่อน นะจะเป็นแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเอาง่ายๆก็คือปรับทีละส่วน ถ้าอันนี้คือการจูนแบบละเอียดนะครับ นะครับ เลขสิบห้าลูกสิบเจ็ดอ่ะเลขพันห้าลูกสิบแปด เลขพันห้าลูกสิบเก้านะครับเลขพันห้า ลูกยี่สิบ สิบเจ็ดบล็อกหนึ่งสิบแปดเอาก็มาหนึ่งใหม่ สิบเก้ามาหนึ่งใช่ไหมครับ ยี่สิบมาหนึ่ง หนึ่งมิลนะครับเหมือนกันนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อหาความแม่นยำที่สุดนะครับของท่าน พอจะเข้าใจได้ไหมครับทำความเข้าใจก่อนนะครับถ้าใครงงนะครับ เริ่มจากต่ำก่อนนะครับพันห้าลูกสิบหกหรือถ้าใคร คิดว่าแรงดันมันต่ำเกินไปท่านจะเอาไว้ยิง อ่า ไกลๆหน่อยท่านก็เริ่มจากพันแปดก็ได้นะครับไม่ต้องไปเริ่มพันห้าเลยเซตนี้ทิ้งไปครับตัดทิ้งไป เพราะว่า ท่านใช้เล็กปรับในอย่างเงี้ยมัน เรียงแหวนยากท่านก็เริ่มจากพันแปดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับพันเจ็ดพันหกเลขที่มาจาก โรงงานเลยท่านไปซื้อมาเลขพันแปดใช่ไหมครับท่านก็เริ่มจากพันแปดแหละครับ ใช้ลูกสิบหก สิบหกมาบล็อกหนึ่งหนึ่งมิล หรือถ้าท่านคิดว่าอุ้ยสิบแปดแล้ว ผมแนะนำใช้ลูกสิบแปดเกรียนท่านก็ได้ครับ พันแปด ใช้ลูกสิบแปดเกรียนเลยตัดลูกสิบหกสิบเจ็ดออกไปครับพูดง่ายๆตัดเซตนี้ออกไปเลย นะครับนี่ ตัดเซตนี้ ทิ้งไปเลยก็ได้ นะครับตัดทิ้งไปเลย ท่านใช้ลูกสิบแปดเกณฑ์นะครับเริ่มเอ่อท่านท่านใช้เลขพันแปดนะครับ เลขพันแปดเลยเริ่มจากพันแปด มาสิบแปด ลูกสิบแปดเกรนอ่ามาตรฐานไปเลยท่านเปลี่ยนแค่บล็อกแกนบาวมาครับมาหนึ่ง พันแปดสิบแปดมาหนึ่งจุดห้า พันแปด เลขพันแปดลูกสิบแปดมาสองมิล เลขพันแปดลูกสิบแปดมาสองจุดห้า ไปเรื่อยนะครับมาสามมิลไปเรื่อยต่อไปก็เลขพันเก้า เริ่มใหม่ครับ เลขพันเก้า มาลูกสิบแปด บล็อกหนึ่ง พันเก้าสิบแปดบล็อกหนึ่งจุดห้า ไม่เรื่อยนะครับ ต่อไปเล็กสองพัน ตั้งเล็กไปเลยสองพัน ลูกสิบแปดเกวียนเหมือนเดิม บล็อกแกนวาล์วหนึ่งมิล มาหนึ่งจุดห้า สองมิล สองจุดห้า สามมิล สองพันหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับสองพันสองเหมือนกันเลย นะครับ คงจะพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ว่าวิธีการจูนแบบละเอียดเป็นยังไง หลายท่านอาจจะข้ามขั้นตอนนะครับ เพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้วก็เปลืองลูกมากนะครับ ผมเคยย้ำแล้วว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือความแม่นยำ แล้วแถมให้อีกข้อครับ ความแม่นยำมันจะมีจุดพีคของมันนะครับ นะครับ ท่านจูนท่านจูนแบบนี้นะครับ ความแม่นยำมันจะมีจุดพีคของมัน พีคยังไงนะครับ สมมตินะครับ อ่ะตรงนี้ อาจจะนะครับ นี่นะครับ จากตารางนี้นะครับ ตารางนี้นะครับ มันเป็นตัวนี้ นะครับ สมมุติว่า ท่าน <coughs> อ่ะอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ สมมติว่าถ้าท่านตั้งพันแปด ลูกสิบแปดเกรน บล็อกหนึ่งมิลแม่นนะครับ แม่นแล้ว อ่ะ อ่ะเอาอันดึงไปได้อ่ะ ใช้ปากกาตัวใหม่แล้วกันนะครับ บล็อก ลูกสิบแปดไอแรงดันเล็กสิบแปดเล็กพันแปดลูกสิบแปดบล็อกหนึ่งมิลแม่น แม่นแล้ว แม่นนะครับ กลุ่มอย่างสวยเลย ท่านก็หยุดเอาไว้ ท่านคิดว่าเฮ้ยแค่นี้กูพอแล้ว พอใจแล้ว คิดว่าแม่นที่สุดแล้ว ไม่ใช่นะครับ มันจะมีย่านความแม่นของมัน สมมุตินะครับ นี่คือย่านสมมุตินี่คือย่านความแม่นของมันแล้วกัน มาถึงนี่นะครับ ท่านสมมตินะ ท่านพันแปดสิบแปด บล็อกหนึ่งจุดห้า แม่นแล้วเฮ้ยแม่นแล้วเฮ้ยกูพอแล้ว ท่านก็หยุดเลย อ่า มันอาจจะ อ่าโอเคสำหรับท่านก็ได้ แต่ มันสามารถแม่นขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ แม่นจนไปถึงนี้ก็ได้ พอ ท่านอาจจะไม่รู้ ท่านอาจจะคิดว่ากูพอใจแล้ว อันนี้มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันสามารถแม่นได้อีกนะครับ บางท่านทุกวันนี้ใครที่แม่นแล้ว อาจจะคิดว่ามันแม่นสุดแล้วไม่ใช่นะครับ มันจะมีถ้าเราจูนต่ำกว่านี้ มันจะไม่แม่นแล้ว แต่ถ้าเราจูนสูงไปกว่านี้ มันก็จะไม่แม่นแล้ว มันจะมีย่านความแม่นของมันอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ใช่อันนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เท่านี้นะ ผมพูด ผมทำให้ดูเฉยว่า ความแม่นมันของมันเนี่ย ไม่ใช่เป็นจุดนี้จุดเดียว นะครับ ความแม่นของมันมันจะมีต่ำสุด มาตรงกลาง แล้วก็ที่สุดความแรงนะครับ สมมติว่าลูกวิ่ง ลูกวิ่งแปดร้อยเนี่ยท่านท่านคิดว่าอุ้ยมันแม่นมากด้วยมากแล้ว ลูกเท่านี้ เลขพันแปด ลูกสิบแปดวิ่งแปดร้อยแม่นทำกลุ่มได้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ท่านพอเลย ก็มีมันก็ไม่เป็นอะไรครับ แต่ท่านสามารถทำขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ พันแปด ลูกสิบแปดอ้าวบล็อกสองมิลเฮ้ยแม่นอีกว่ะมันมันก็ยังแม่นอยู่ แถมแรงขึ้นด้วยนะครับท่านก็ทำอีก เลขพันแปด ลูกสิบแปดบล็อกสองจุดห้าเฮ้ยมันก็ยังแม่นอยู่เหมือนเดิมแถม ยิงระยะไกลนะครับ วิ่งแปดวิ่งแปดร้อยเจ็ดสิบ อ่า วิ่งอยู่เก้าร้อยยี่สิบ ตัวนี้อาจจะทำกลุ่มสามสิบเมตรได้แต่พอมายิงห้าสิบเมตรไม่ได้ นะครับ ถ้าท่านอยากให้อยากรู้ว่ามันแม่น ระยะกี่เมตรสุดไปสุดอยู่ที่กี่เมตรให้ท่านทำแบบนี้นะครับจูนไปเรื่อยๆจนกว่ากลุ่มมันจะแตกถ้าไปแตกอยู่ที่ระยะ เอาสามสิบเมตร เอาสามสิบเมตรนะครับแม่น สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรเอออันนี้ห้าสิบเมตรแม่น เจ็ดสิบเมตรแตก ก็แสดงว่าปืนของท่านทำระยะไกลสุดคือเจ็ดสิบเมตรกับ ห้องลมขนาดนี้นะครับกับแรงดันประมาณนี้นะครับนี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับท่านบางท่านคิดว่า แม่นห้าสิบเมตรเหรียญห้าสิบตังค์กูพอแล้ว ก็มันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่มันสามารถทำไปได้อีกนะครับ ทำถ้าท่านอยากรู้ว่าปืนของท่านมันมี limit เท่าไหร่ให้ท่านลองทำดูนะครับลองจูนไปเรื่อยๆถ้ามันแตกอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรนี่กลุ่มแตกแล้วไม่ไหวว่ะก็ถอยลงมาหกสิบเมตร อ่าหกสิบเมตรอ่ากลุ่มยังได้เหรียญบาทท่านก็ เอาตามนี้เลยมันอาจจะมาหยุดอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับบล็อกกันมา สองจุดห้า มิล เลขเลข สองพัน ลูกสิบแปด บล็อกแกน สองจุดห้า ยิงระยะหกสิบเมตร กลุ่ม เหรียญบาทพอใจแล้วท่านก็หยุดนะครับหยุดหยุดตรงนี้แหละมันอาจจะเปลืองลมอะไรก็ช่างมันนะครับแต่เราจะรู้ว่าปืนของเรามันแม่นที่สุดได้กี่เมตรนะครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่ง อีกความรู้หนึ่งนะครับเพื่อให้ท่านไปจูนนะครับสำหรับสายเป้านะครับ ที่ชอบอ่าอยากอยากทำความ อ่าอยากทำกลุ่มอยากทำกลุ่มที่มันระยะไกลๆได้ท่านก็ลองทำดูนะครับค่อยๆไล่มาทีละนิดนะครับ ตามที่ผมสอนมานะครับถ้าไม่เข้าใจลองกลับไปดูใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่นะครับ ดูคลิปนี้หลายๆรอบแล้วท่านจะจูนเป็นจูนแม่นผมรับรองนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กันเหมือนเดิมนะครับ ช่องของเราก็ จะทำคลิปอยู่ประมาณนี้ไปเรื่อยนะครับส่วนของนะครับผมก็ไม่ค่อยเน้นขายนะครับแต่ถ้าใครอยากสนสนใจลูกตอกอยากเอาไป test อยากเอาไปลองก็มีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยใครสนใจยังไงก็ผมจะไม่เอามาลงในคลิปให้มันเยอะนะครับ จะสนใจตัวไหนนะครับผมหาช่วยได้ตัวไหนผมก็จะหาช่วยนะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ